สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิลนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องว่ากินปลาดีไหม เพราะหลายคนถามหมอว่าหมอคะกินปลาได้ไหมคะ กินปลาได้อาทิตย์ละกี่ครั้ง มันอันตรายไหม มันดีไหมอ่ะวันนี้หมอจะมาพูดให้ฟัง ปลาเนี่ยมันก็คือเนื้อสัตว์นะ แต่มันเป็นสัตว์น้ำแต่ก็คืออยู่ในกลุ่มเนื้อสัตว์เหมือนกัน งั้นใครก็ได้ที่แบบว่า เป็นโรคที่แบบฉันต้องงดเนื้อสัตว์ คือไม่ควรกินเนื้อสัตว์ ปลาก็เป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ปลาก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้น ก็อยู่ในกลุ่มเนื้อสัตว์เหมือนกัน อ่า แต่แบ่งปลาใหญ่ๆเนี่ยมีหลายค่ะ ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็ม จะแบ่งแบบนี้ก็ได้ หรือจะแบ่งแบบปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติ จับมาจากทะเล จับมาจากน้ำธรรมชาติเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ต้องไปสนใจมัน เรารู้แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะพูดถึงประโยชน์ของมันว่าปลามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ มันได้เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ไม่ไม่มีปัญหากับระบบการย่อยของเราอ่ะ คือเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพย่อยง่าย มีกรด amino acid ครบ ที่จำเป็นอ่ะ essential amino acid ครบเลย ก็คือสรุปแล้วเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ อืม ร่างกายไม่ไม่ลำบากกับระบบย่อยนะคะ แล้วก็ได้ amino acid ต่างๆ ครบ ข้อที่สองที่ดีคือมันช่วยในการคุมน้ำหนัก สังเกตไหมคนจะลดน้ำหนักปุ๊บไม่อยากอ้วนเลยกินปลาดีกว่า เพราะอะไรคะ เพราะมันมีไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อปลาเนี่ยน้อยเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์นะอ่ะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรเนี่ยมันคือไขมันจะเยอะกว่าในเนื้อปลา เนื้อปลาเมื่อเทียบแล้วเนี่ยจะไขมันต่ำกว่าว่าง่ายๆอันนั้นคือคนที่แบบไม่อยากรับไขมันเข้าไปเลย ก็กินเนื้อปลาก็จะปลอดภัยกว่ากินเนื้อสัตว์อื่นๆ แต่ไม่ได้เอาเนื้อปลาไปเทียบกับพวกผักเผือกนะคนละแบบกันนะ คือในกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยปลาเนี่ยก็ไขมันต่ำก็คือทำให้แบบลดน้ำหนักลดความอ้วนได้ ข้อที่สามก็คือไขมันที่บอกว่าต่ำที่แทรกอยู่ในเนื้อปลาเนี่ยมันเป็นไขมันที่มีคุณภาพด้วย เป็นไขมันคุณภาพดี คือมีเป็นกลุ่มโอเมก้าสาม ซึ่งหมอเคยพูดถึงประโยชน์ของโอเมก้าสามแล้ว โอ้โห เยอะมาก มีประโยชน์มากมาย ใช่ไหม ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ไอ้พวกพอมีไม่มีการอักเสบโรค เอ็น ซี ดี ก็ไม่ถามหาเบาหวานความดันไขมันอะไรต่างๆก็ดีขึ้นใช่ไหมเอ่อช่วยเรื่องสมองความจำ เพราะสมองเราประกอบด้วยไขมันจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีไขมันแต่ดีๆ ไขมันโอเมก้าสาม ความจำก็ดี พาร์กินสันอัลไซเมอร์ก็ลดลง แม้แต่โรคซึมเศร้าก็ยังศึกษาเลยว่าทานโอเมก้าสามให้เพียงพอ โรคซึมเศร้าก็ดีขึ้นอ่าโรคอะไรอีกล่ะ โรคกระดวงตา ตาแห้ง ตาล้า จอประสาทตาเสื่อม โอเมก้าสามลดการอักเสบ และบำรุงให้ตาไม่แห้งอ่ะ ไม่ล้าต่างๆ ใช่ไหม ซึ่งโอเมก้าสามหลักๆ คือ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ ซึ่งได้ในปลาเลยค่ะ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ เนี่ย อ่า เพราะว่าโอเมก้าสามจากพืชกว่าจะเปลี่ยนเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ย อ่า ไปกินงาขี้ม้อน flaxseed chia seed ได้โอเมก้าสามจริง แต่เปลี่ยนเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ สารที่ต้องใช้เนี่ย เช่น ดี เอช เอ อยู่ในดวงตา อี พี เอ ดี เอช เอ ในสมองต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดกินจากเนื้อสัตว์เนี่ยจากปลานี่คือได้เต็มๆ อี พี เอ ดี เอช เอ นะคะ แล้วโอเมก้าสามมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ บูสต์ภูมิกระตุ้นภูมิ งั้นคนที่แบบโอ้โหเป็นโรคภูมิทำร้ายตัวเอง เอ่อ autoimmune ต่างๆ อะไรล่ะ เอส แอล อี รูมาตอยด์ หนังแข็ง อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ต้องกินพวกกลุ่มโอเมก้าสาม เพราะมัน boost ภูมิ แล้วมันก็ลดการอักเสบในร่างกาย ลดการเกิดมะเร็ง เพราะมะเร็งนี่คือโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันคุณอ่อนแอลงนะคะ ก็คือกินโอเมก้าสามจากปลาก็ได้ ปลาที่มีโอเมก้าสามเยอะๆ เราจะนึกว่ามีแต่ต่างประเทศหรอ เป็นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน อะไรพวกนี้ไหม พวกนี้ค่ะมีเยอะจริง แต่ปลาไทยก็มีนะ ปลาทูก็มี ปลาสวาย ปลาช่อน ปลาดุก พวกนี้ก็มีโอเมก้าสามทั้งนั้นค่ะ เอามาประกอบอาหารทำได้ก็จะได้โอเมก้าสามนะคะ ข้อดีข้อที่สี่ของปลาก็คือมีวิตามินและเกลือแร่อื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่มีแค่เฮ้ยโปรตีนที่ดีแล้วไขมันโอเมก้าสามแค่นั้นมีวิตามินอื่นๆ อะไรบ้างล่ะวิตามินดีใช่ไหมเพราะปลาปลาจะได้วิตามินดีเยอะ วิตามินดีนี่เป็นวิตามินแห่งชีวิต เป็นตัวที่ รักษาสมดุลในร่างกายของเราสมดุลฮอร์โมนต่างๆ วิตามินดีทำให้ภูมิคุ้มกันก็ดีไงนะไอช่วงไวรัสระบาดเนี่ยต้องวิตามินดีให้ถึงค่ะ คนที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆ แม้แต่มะเร็งวิตามินดีต่ำจะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะงั้นวิตามินดีจะ boost ภูมิเรื่องกระดูกและข้อก็ดีหลับก็ลึกถ้าคุณไม่ขาดวิตามินดีงั้นกินจากปลาค่ะได้วิตามินดีด้วย และไม่ใช่วิตามินดีอย่างเดียวนะ วิตามินที่ละลายในไขมันนะ เอ ดี อี เค ก็ได้จากปลานะคะ แล้วก็มีแคลเซียมด้วยนะ เห็นไหมปลาตัวเล็กตัวน้อยอ่ะที่เคี้ยวทั้งกระดูกอ่ะอ่าก็มีแคลเซียมอ่าแคลเซียมก็สูงอ่าไอโอดีนถ้าเป็นปลาทะเลคุณก็ได้ไอโอดีนด้วยก็เรื่องสมดุลของต่อมไทรอยด์ไอโอดีนในการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนใช่ไหมเนี่ยมันมีพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆ อันนี้คือประโยชน์ของปลา อันนี้คือสี่ข้อที่เด่นๆเลยนะที่เป็นประโยชน์ของปลานะ แล้วคนก็ถามว่าแล้วกินยังไงอะคะ เห็นแล้วเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยทานยังไง เน้นเลยค่ะ ปรุงสุกอย่าทานเลยนะคะ ของดิบๆ โอ้โห แบบมาดิบๆเนี่ยเป็นปลาแม้แต่มาจากญี่ปุ่นอย่างดิบเนี่ยหมอก็ไม่ทานนะ คือขอของสุก เจอพยาธิขึ้นมาตัวนึงไม่คุ้มกันเลยค่ะ ใช้เข้าสมองไม่คุ้มกันเลย อ่า แล้วก็มาทำให้มันสุก ทำโดยวิธีอะไรคะ นึ่งอบต้มย่างปิ้งอะไรก็ได้ ยกเว้นพวกทอดกับผัดพวกนี้มันน้ำมัน เออ เอาปลามาทำไอ้พวกนึ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันไม่ไม่มีน้ำมันก็จะได้ประโยชน์จากปลา แล้วทานทำให้สุก แล้วก็เปลี่ยนปลาหลากหลายชนิด อย่ากินปลาชนิดเดียว เพราะว่าที่เราห่วงกันในการกินปลาคือโลหะหนัก สารปนเปื้อนต่างๆ สารประหลอด สารแคดเมียม อ่า สารตะกั่วต่างๆ ถ้าคุณกินปลาแต่ชนิดนี้ชนิดนี้ก็ได้สารนั้นเข้าในร่างเยอะตลอด เปลี่ยนแปลงหลากหลาย ไม่ใช่แค่ปลาหลากหลายนะคะ อาหารทุกอย่างคุณต้องหลากหลาย ไม่ใช่ผักชนิดนี้ก็ซ้ำอยู่ได้ ก็คือเปลี่ยนแปลงหลากหลาย ก็จะได้สารพิษไปหลากหลายไง ร่างกายสมมติต้องได้แคดเมียมเท่านี้จะมีผล อ่ะคุณก็ได้ไปแค่เท่านี้ แล้วไปเอาอย่างอื่นมาแล้ว แต่จริงๆแล้วก็นะ พยายามเลือกที่มันปลอดภัยที่สุด ปลานี่มีไมโครพลาสติกด้วยนะ ตอนนี้ศึกษานะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวปลาเลยมันพบสารไมโครพลาสติกนะคะ ปนเปื้อนงั้นกินให้มันหลากหลาย แล้วถ้าเกิดของ เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาบอกว่าให้กินแค่สองครั้งต่ออาทิตย์ คนทั่วไปนะ คนแบบปกติพวกเราทั่วไปนะให้กินแค่สองครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเขาห่วงเรื่องนี้แหละ สารปรอท สารต่างๆ ตะกั่ว แคดเมียมต่างๆ ไมโครพลาสติกอะไรต่างๆ จะเข้าร่างกายไป ยิ่งคนท้องนี่ เอฟ ดี เอ บอกว่าขอแค่แบบน้อยกว่าอาทิตย์ละสองครั้งนะ รู้อยู่มันดี มันบำรุงสมอง เออ มันบำรุงนู่นนี่นั่นได้โอเมก้าสาม เดี๋ยวหมอแปะคลิปโอเมก้าสามไว้ให้ฟัง ว่ามันดีแค่ไหน แต่แค่ว่าตอนเนี้ยสิ่งแวดล้อมแล้วมันเปลี่ยนไง มลพิษต่างๆมันเยอะมาก โรงงานอุตสาหกรรมทิ้งทุกอย่างลงทะเลแม้แต่ในแม่น้ำต่างๆไปดูคูคลองหนองบึงยาฆ่าแมลงต่างๆมันก็ไหลลงน้ำฝนตกชะทีนึง นั้นสารพิษเยอะก็บอกคนท้องที่กำลังผลิตลูกอีกคนนึงอยู่ข้างในเนี่ย อย่ากินเกินสองครั้งต่ออาทิตย์ สักครั้งหนึ่งพอ งั้นคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วอยากได้โอเมก้าสามทำไงก็นะค่อยว่ากันก็อาจจะต้องซื้อเป็น supplement เลย หรือต้องเลือกปลาที่แบบเฮ้ยนะหลากหลายจริงๆไม่ได้สารพิษมันคั่งเยอะเกินไป แล้วโรคไหนหรอคะที่ไม่ควรกินปลาอ่าคนจะบอกว่าก็ดูปลาดีๆโรคไหนไม่ควรกิน เด่นๆเลยค่ะคนที่เป็นมะเร็งแล้วเป็นมะเร็งอยู่กำลังรักษามะเร็งอื้อหือคือจะเป็นมะเร็งระยะไหนๆๆก็ได้ยังไม่หายเนี่ยควรงดปลาเลยค่ะเพราะปลาบอกแล้วว่ามีกรด amino acid ที่สูงมันจะมีตัวหนึ่งที่เด่นสูงมาชื่อว่าลูซีนกับเมทไทโอนีนกรด amino acid สองตัวเนี้ย ในปลาจะสูงมากเลยค่ะเขามีกราฟมาเคยมีการศึกษามีกราฟมาโหในทูน่านี่สูงปรี๊ดเลยนะพวกนี้ค่ะมันทำให้มะเร็งกระจายคือมันจะเป็นตัวกระตุ้น mTOR ถ้าศึกษาระดับยีนเนี่ยนะกระตุ้น mTOR กระตุ้น ไอ จี เอฟ วัน ทำให้เซลล์แบ่งตัวได้ง่ายขึ้นงั้นถ้าเกิดคุณกินไอ้พวกปลาเข้าไปคุณก็จะได้กรดอะมิโนชื่อว่าลูซีนกับเมทไทโอนีนซึ่งพวกนี้มีในเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยนะมีในเนื้อสัตว์เยอะแยะไปหมดงั้นคนเป็นมะเร็งให้งดเนื้อสัตว์ค่ะปลาก็อยู่ในกลุ่มของเนื้อสัตว์เหมือนกันบางคนบอกเป็นมะเร็งไม่กินเนื้อสัตว์เลยแต่ก็กินปลานั่นแหละค่ะทำไมถึงหายช้าหรือมะเร็งกระจายเพราะว่าปลามันก็มีลูซีนกับเมทไทโอนีนสูงเหมือนกันก็ควรจะงดเลยค่ะพอรักษาเสร็จหายแล้วค่อยว่ากันก็ค่อยมากินอาทิตย์ละอย่าเกินสองครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนที่ควรจะงดอีกอย่างอีกคนนึงอีกกลุ่มนึงคือโรคไต โรคไตแบบจะล้างไตไตจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้ไหมเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยทำให้ไตทำงานหนักขึ้นหมอเคยทำคลิปเรื่องโรคไตอธิบายไว้หมดแล้วแต่อันนี้จะหมอจะมาพูดเรื่องโอ้ละเอียดถึงมะเร็งมันยังไงจากปลาหรือไตมันยังไงมันเดี๋ยวหมอแปะคลิปไว้ให้ดีกว่าแต่นี่ให้เข้าใจว่าคนที่หลักๆที่จะให้ลดการกินปลาหรืองดได้ก็คือคนที่เป็นมะเร็ง คนที่เป็นโรคไตหนักๆที่จะล้างไตแล้วเพราะว่าการที่กินเนื้อสัตว์เข้าไปไม่ใช่แค่จากปลานะ มีการศึกษาที่ญี่ปุ่นชัดเจนแม้แต่ปลานะทำให้ไตทำงานหนักขึ้นเป็นแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากเดิมที่เคยทำงานนิ่งๆอ่ามันจะไปกระตุ้น pressure กระตุ้นความดันในท่อหน่วยไตอ่ะไอ้พวก glomerulus พวก nephron ของไตเขาวัด pressure แล้วเพิ่มขึ้นชัดเจนโปรตีนจากเนื้อสัตว์แต่ไม่ใช่คนเป็นเอ่อโรคไตจะห้ามกินโปรตีนนะกินโปรตีนได้แต่กินโปรตีนจากสาหร่ายถั่วเห็ดอะไรอย่างเงี้ยผักใบเขียวต่างๆนี่คือโปรตีนได้แต่คือให้งดเนื้อสัตว์กับปลาก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะงั้นคนที่เป็นโรคที่บอกว่าเฮ้ยควรจะงดเนื้อสัตว์ก็พวกนี้ก็ปลาก็ถือว่าเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งแต่แค่เป็นสัตว์น้ำแล้วมีประโยชน์ตามที่หมอพูดมาสี่ข้อนะคะแล้วคนบอกโหก็อยากได้โอเมก้าสามจากปลาแต่มันมีพลาสติกต่างๆสารพิษต่างๆเยอะงั้นกินเป็นอาหารเสริมได้ไหม แล้วบางคนก็จะถามน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาต่างกันยังไงน้ำมันตับปลาคือเอาตับปลามาสกัด งั้นโอเมก้าสามน้อยมากในตัวตับปลาโอเมก้าสามน้อยมากคุณจะอยากจะหาอาหารที่มีโอเมก้าสามไปซื้อน้ำมันตับปลาไม่ใช่เลยค่ะสารพิษจากตัวตับของปลาอีกตัวตับเป็นตัวกำจัดสารพิษนะหมอไม่แนะนำเลยแล้วแถมในตับของปลามีวิตามิน A D E K สูงมากคุณมาสกัดกินน่ะคุณได้วิตามินพวกนั้นซึ่งมันสะสมในร่างกายน้ำมันตับปลาไม่ควรทานก็คือสารพิษนั่นแหละนะคะแล้วก็ได้วิตามินที่สูงปี๊ดเกินโอเมก้าสามก็น้อยมาก แต่ต่างกับน้ำมันปลา fish oil น้ำมันปลานี่คือเอาเนื้อปลาเอาตัวปลามาสกัดเลยเป็น อี พี เอ ดี เอช เอ อ่ะคุณจะได้โอเมก้าสามแบบเต็มๆเข้าไปใช่ไหมโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณกินเป็น supplement แบบหมอหมอก็กินค่ะเพราะหมอก็กลัวโลหะหนักในปลาหมอก็กินปลาอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่พอโอเมก้าสามมันไม่พอในการที่จะพัฒนาสมองซ่อมแซมเซลล์ผิวพรรณไม่แห้งตาไม่ตาแบบเอ้ยไม่แบบ แบบอักเสบของตาจอจอประสาทตาเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอื่นๆอีกนะเรื่องอีกอื่นอีกเยอะ เออหมอก็กิน supplement เสริมค่ะแต่ก็คือเพราะว่าเสริมมันอะไรรู้ป่ะมันสกัดเอาแค่ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ มันเอาพวกสารพิษต่างๆโลหะหนักต่างๆออกเออแล้วมันก็ pure เลยอะค่ะเหมือนเราได้กินอันนั้นเข้าไป pure ๆซึ่งถ้าคนจะไปซื้อเพื่อนๆจะไปซื้ออาหารเสริมกันก็ขอให้ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ เอาสองตัวนี้บวกกันให้มันเกินหกร้อยต่อหนึ่งเม็ดถึงกินแล้วมันคุ้มค่าหน่อยเออตามท้องตลาดทั่วไปที่หมอดูเนี่ยน้องหมอเป็นเภสัชเนี่ยเอาหยิบร้านยาเขามาดูเนี่ยโหบวกกัน อี พี เอ บวก ดี เอช เอ เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกหนึ่งร้อยแปดสิบรวมกันเม็ดหนึ่งได้สามร้อยค่ะ เออหมอก็เลยทำผลิตภัณฑ์เองไงที่หมอทานอยู่ไงก็เป็นโอเมก้าสาม plus ของเม็ดหนึ่งของหมอเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเลยนะ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ คือแบบเข้มข้นเลยอ่ะกินเม็ดเดียวคุณพอแล้วอ่ะแล้วหมอผสมโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยโคเอนไซม์ คิว เท็น นี่ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแรงที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาได้เองแต่เมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเซลล์ต่างๆเราเสื่อมลงเสื่อมลงสร้างโคเอนไซม์ คิว เท็น ได้น้อยคนแก่ก็เลยแบบพลังงานไม่ค่อยมีอันนี้มันเป็นตัว boost พลังงานค่ะเซลล์ไหนที่มีโคเอนไซม์ คิว เท็น กลายเป็นแบบไม่สร้างแล้วเซลล์นั้นจะตายค่ะเอองั้นก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น นี่สำคัญนะแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้คนกินยาลดไขมันกันเยอะมันจะไปบล็อกการสร้างโคเอนไซม์ คิว เท็น ก็ต้องเสริมซึ่งมันเป็นตัวที่ละลายในไขมัน ตอนที่หมอผลิตหมอก็ผลิตโอเมก้าสามก็คือ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ รวมกันได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วย เข้าไปเลยในเม็ดหนึ่งก็คือกินเม็ดเดียวจบนะคะ คือแล้วปลอดภัยอ่ะคุณไม่ได้มานั่ง คุณไม่ได้มามีสารโลหะหนักตะกั่วอะไรไมโครพลาสติกแต่ปลาก็กินได้ค่ะ แต่ก็คือก็ต้องชั่งระหว่าง risk กับ benefit ที่หมอพูดมาว่าข้อดี สี่ห้า ข้อนั้นข้อเสียของคนโรคไหนที่ห้ามกิน แล้วก็จะได้สารนั่นเยอะสารพวกเจือปนต่างๆ สารพิษเยอะ เอฟ ดี เอ ยังให้แค่สองครั้งต่ออาทิตย์ ถ้าโอเมก้าสามไม่พอก็กินเสริมค่ะ ติดต่อแอดมินก็ได้นะคะ ของหมอโอเมก้าสาม plus ก็มีน้องแอดมินคอยดูแลอยู่ แต่คลิปนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องว่าปลาทานดีไม่ดีก็เล่าข้อมูลทั้งหมดให้ฟังแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินใจเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ติดตามกันได้หลายช่องทางค่ะ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วมี TikTok มี ไอ จี ด้วยนะ แต่แบบมันพวกนั้นมันลงได้สั้นมั้ง มันลงได้แบบ สามนาที ห้านาที หมอลงไปบางครั้งยังพูดแบบยังไม่จบเลย ก็คงต้องไปติดตามกันต่อทาง Facebook กับ YouTube นะคะ มันลงได้ยาว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ